ลกขนเป็ดอย่าจม เขียวเฮ็ดเขียวเฮ็ดหิวเข่าวนี่นะ
ว้าย
ฮะ นี่อันนี้เป็ด อันนี้เป็ด
มีคน
อันนี้อันนี้คนนี่ซื้ออย่างเนาะคนนี่
คนซื้อแต้ม
ซื้อแต้ม
เลย
คนนี่ซื้อแต้ม คนซื้อแต้มกำลังคั่วเป็ด
ใช่แล้ว
นั่น เห็นบ่สาวบ้านนี่หันเขาเจ้าคั่วเป็ดเขาเจ้าติดโคมใส่หัวพร้อมนี่นะ
มันบ่เห็นหุ่ง
บอกผัวเราบ่มาเฮ็ดกินนั่นน่ะ
บอกแล้ว
ผัวว่าจังได
ผัวก็จับเป็ดให้
จับเป็ดให้โลดมันบ่
เอาเป็ดผัว
เป็ดเอาเป็ดผัวอีกมึงคักบ่บาดนี่
ผัวเลี้ยงเป็ดขาย
อ๋อผัวเลี้ยงเป็ดขาย นั่นแหละปานนั้นยังสิให้ไปกินข้าวทั้งอื่นอยู่โอ้มันก็โพด เอามาเบิ่งในครัวเบิ่งในครัวบัดนี้ นี่แม่ครัว โอ้ตาสามแม่ครัวอันนี้คือแม่ครัวแท้ๆ
อนามัยอันนั้นได้
อันนี้เฮ็ดหยังตัวนี้
สองพัก
สมพัก โอ้ หันหน้ามากูดูล่ะห่าน มาตะกี้แก้ผ้ารอกลางบ้านอยู่ ตั้งแต่เบิ่งตีนทอฟ้าหอยพุ่นน่ะเห็น แต่ตอนนี้หอยทอฟ้าตีนละ <laughs> อ่ะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ เว้ามาถือบ่ล่ะ น่าเห็นบ่ถือก็ซั่นโอ้ยเนาะหลานข่อยก็ดี อันนี้ก็ปอกเป็ดคือกัน อันนี้ปอกเป็ดกัน
แม่น
อันนี้คนบ้านใดนี่นะ
น้องปิง
บ่แม่น แต่คนน้องปิงหน้าตาบ่ดังบ่แมบจังซี่คนน้องปิงนั่น เอ๊ะ แท้คนน้องปิงน้องปิงอันดังบ่แมบจังซี่คนน้องปิงอันน่ะ แสดงว่าคนบ้านอื่นโตนะ
บันไดเด้
ฮะ บ้านใดเนาะบ้านใดเนาะฮะ บ้านใดเนาะ
อุกอ่างเว้ย
อุกอ่างเลยบ้านใดเนาะ ผู้ใดอยู่นี่เป็นลูกเป็นหลานกอดเนี่ย ฮะ
อันนี้ลูก
อันนี้ลูกกันบ่ หากว่าตัวจังหวะ อันนี้ลูกผู้ใดเป็นนั่นน่ะลูกไผ่บ่นี่ ลูกไผ่กอดผู้ใดผู้นั้นแม่นบ่โอ้ ก็พี่เล็กแล้ว เดี๋ยวจักหน่อย มาเบิ่ง การเฮ็ด ลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดของสาวน้องปิ่งเด้อ นี่หมอ สาวน้องปิ่งสาวน้องปิ่งดังแมบ บ่ว่า บ่บาปเลยเนาะเบิ่งกูดูเบิ่งหันหน้ากูดูนี่เห็นว่าแมบธรรมชาติแท้ๆ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็แมบอยู่ดูดูแมบอยู่บ่โอ้อันนี้แมบน้อยนึง <laughs> แมบน้อยนึงบ่แมบหลายอันนี้ดินี่แมบบ่อันนี้เมบเลยตัวนี้นะอันนี้เมบเลยบ่แมบธรรมดาตัวนี้เมบเลย โอ้มีหน่อไม้อีก โอ้หน่อไม้ มีแจ่วยังบ่ลูก
มียังไม่ต่ำ
มีอย่างท่านได้ตำ
ยังทันต่ำ
โอ้ยอ้าวจักหน่อยจักหน่อยมาเบิ่งกันบัดนี้ โอ้ยมันตัดสินใจซ่าหน่อยนึงมาคำอยู่มองคำบักนั่นแหละ ถ้าบ่สั้นละ บ่ได้ซิมฝีมือลูกแล้วมื้อนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยมาเบิ่งกัน เล่นก่อนลาบเป็ดของคนหนองปิง ขันหนานิดนึงแม่ โอ้ยเห็นนะผู้จบผู้งามก็ดีนั่นแหละ เด้อผู้ใดอยากเป็นลูกไผ่คอยเราบอกเด้อ <laughs> นี่ ตอนนี้เป็นการคั่วเป็ดหลังจากที่ว่าลกค้นแล้ว เอามือจกขั้นเอาปานปอก แม่นบ่ แม่นแล้ว <laughs> แม่นแล้วแหน่ตัวเป็ดนั่นน่ะ
แล้วก็ส่งไปหน่วยงานซอย
นี่ ฮะ
เอาอันมาใส่ไหม
เอามาใส่มาใส่มาใส่บัดนี้
ว่าเราจะ
เบิ่งเด้อ ผู้สาวน้องปิงนี่ใส่มีดเก่งๆเลย บักไดมาตัวละวะมันสิเฉือนเอา นั่น โอ้ นี่
มีคือบ่เข้ามี
ฮะ
มีบ่เข้า
ถ้ามีดบ่เข้าแสดงว่าผัวย่านเมียเขาว่า ย่านเมียปาดตอนนอนหลับ <laughs> อันนี้กันว่า เอาซีนเป็ด เป็ดน้องปิงมันก็จ่อยแท้ฮะ
ตุ้ยที่สุดแล้ว
ฮะ เป็ดน้องปิงก็จ่อยแท้ บัดแต่คนเฮ็ดมันก็บ่ตุ๋ยแท้ ฮะ เด้ เอาแต่ซีนเป็ดเด้ ซีนมือบ่เอาเด้
ไม่ได้เอาหนัง
เอาแท้ เอาแต่ซีนเป็ดได้ลูกเอ้ย
เออ
เบิ่งเพิ่นสิจกเอาคือปอบนี่บัดนี้เอา นี่เบิ่งเอาเด้อ สาวน้องปิง
<laughs>
ผู้ใดสิมาลมมาจีบนี่คิดให้ดีๆเด้ ใส่มีดเก่งป่านนี้นะ
เอามีดมาเปลี่ยนเดี๋ยวลุน มีดไม่อยากเข้า
เอามีดมาเปลี่ยนดูมีดนี่บ่เข้าว่าซั่น ยังบ่ได้ใจอยู่
นี่ เด็ดได้
เอเอานี่
ใหญ่โพด เอาไปล่างก่อนนะ
เอาไปล้างก่อนเอาไปล้างก่อน
มีดดำมันเข้ามีดนั่นบ่เข้า
ตัวนี้เขาบ่เนี่ย รอมึงก็ดู ได้ปะ ได้ปะ
ได้อยู่
ได้ปะ
ได้
<coughs> แสดงว่า ผัวย่านเมียก็เลยบ่ค่อยได้ฝนมีดปานใด ย่านเขาเฉือนมาซั่น ตอนนี้กำลังเอาซีนเป็ด เนี่ย ซิมแบบนี้ นี่ต้มน้ำ เอาส้มๆ เด้ เอาส้มๆ เด้ ต้มเป็ดแต่บ่ส้มบ่ได้เด้ ครับ แน่ ใส่ขนอ ใส่หลายแซ่บหลายวะ ฮะ
แม่น
ใช่แล้ว แม่นว่าซั่น ต้องหันข้างให้ปานปิ้งปลาเนาะ เว้าก็ดี โอ้ย ตายแล้วลูกข่อย นี่ เดี๋ยวจะหน่อยมาซิมต้มเป็ด แล้วก็ลาบเป็ดกัน ฝีมือสาวหนองปิงเด้อ สนับสนุนการเดินทางโดย